แดนนี่โพสต์เศร้าหลังมิวกี้ไปรยาเปิดตัวหวานใจคนใหม่ หลังจากที่มิวกี้ไปรยานะคะออกมาประกาศผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวและ Facebook ส่วนตัวว่า ได้ห่างกับสามีแดนนี่ เลิกกันด้วยดีไม่ได้โกรธหรือเกลียดกัน ยังสามารถทำงานร่วมกันได้ ซึ่งก็ทำเอาแฟนคลับหลายคนนะคะที่ติดตามทั้งคู่เนี่ยถึงกับช็อก ไม่เชื่อว่าทั้งคู่จะเลิกลากันจริง ๆ และหลายคนค่ะก็มองว่าทั้งคู่เนี่ยเลิกกันเพราะสร้างคอนเทนต์หรือเปล่า ต่อมาค่ะมิวกี้ไปรยานะคะได้ออกมา ต่อมาค่ะมิวกี้ไปรยานะคะ ก็ได้ออกมาตอบแบบชัดเจนอีกครั้งผ่านสื่อว่า ไม่มีคอนเทนต์อยู่แล้ว ขอหยุดความสัมพันธ์สามีภรรยาไว้ก่อน ยังไม่ได้จดทะเบียนหย่าแต่ว่าแยกกันอยู่ค่ะ ไม่มีเรื่องชู้สาว คบกันมา 8-9 ปี เราไม่เคยนอกใจกัน ที่เขียนว่าขอให้เป็นเรื่องส่วนตัว เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ถ้าบางคนฟัง ก็อาจจะมองว่ามันเป็นเรื่องเล็กๆ เราก็เลยไม่ขอพูดถึงตรงนั้น แต่บางทีเรื่องเล็กๆ มันก็สะสมกลายเป็นเรื่องใหญ่ ก็เลยขอไม่พูดถึงดีกว่า ต่อมาไม่นานนะคะใน TikTok ค่ะมีผู้ใช้ account รายหนึ่งได้โพสต์คลิปมิวกี้ไปรยาควงหนุ่มหล่อชาวต่างชาติหน้าตาดี เดินช้อปปิ้งตลาดสด ซึ่งก็ทำเอาหลายคนค่ะสงสัยว่าหนุ่มคนนี้จะใช่หวานใจคนใหม่หรือเปล่า ก็ต้องรอฟังจากปากสาวมิวกี้นะคะ เพื่อเป็นการยืนยันอีกครั้ง ว่าจะใช่หรือไม่ใช่ แต่หลังจากที่เกิดกระแสข่าวค่ะภายในวันเดียวกัน มิวกี้ไปรยาก็ได้ลงรูปคู่กับหนุ่มคนเดียวกันที่อยู่ในคลิปผ่าน IG Story ส่วนตัว แบบนี้ก็ดูเหมือนว่าจะเป็นการยืนยันแล้วหรือเปล่าว่าหนุ่มคนนี้คือหวานใจคนใหม่ ด้านเพจจอกจอกค่ะก็บอกว่าประวัติคร่าวๆของหนุ่มผิวสีหล่อคมซิกแพคแน่นคนนี้นะคะ เป็นชาวฝรั่งเศสจากเฟรนช์เกียนาเป็นเมืองหนึ่งของฝรั่งเศสบนทวีปอเมริกาใต้ เป็นดีเจชื่อดังอยู่ภูเก็ต เรียกได้ว่าเป็นผิวสีที่แซ่บมากค่ะ แถมในอินสตาแกรมส่วนตัวของมิวกี้นะคะ ยังได้มีการโพสต์ข้อความเป็นภาษาอังกฤษถึงชายหนุ่มที่ชื่อเค โดยขอบคุณไปยังอีกฝ่ายที่อยู่เคียงข้างคอยให้กำลังใจ คอยสนับสนุนทุกอย่าง โดยเฉพาะในห่วงเวลาที่เธอต้องเผชิญกับช่วงเวลาที่ยากลำบาก ที่แม้จะเป็นช่วงเวลาสั้นๆ แต่ก็มีความหมายกับเธอมาก และนอกจากนี้นะคะทางด้านอดีตสามีของเธอค่ะ ก็ได้เข้ามาคอมเมนต์พิมพ์ข้อความสั้นๆ เป็นภาษาอังกฤษว่าขอบคุณค่ะ และทางด้านของแดนนี่อดีตสามีนะคะ ดูเหมือนว่าเจ้าตัวนั้นนะคะ ยังจะ move on ไม่ได้ และเจ้าตัวค่ะได้อัปเดต IG Story เป็นรูปของมิวกี้นั่งถ่ายรูปคู่กับดีเจหวานใจคนใหม่ ผ่าน IG Story ของตัวเอง พร้อมกับข้อความว่า ก็แค่ต้องรับมันให้ได้ #ปิดการมองเห็น #ไม่ได้แปลว่าไม่ได้เกิดอะไรขึ้น แต่ล่าสุดค่ะแดนนี่นะคะ ก็ได้ลบ IG Story นี้ไปแล้วเรียบร้อยค่ะ